สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแฟนเตนานามคนเดบเลียนนะครับจะขอพาท่านมาดูเลียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่แหละครับท่านสำหรับเลียญสิบบาทเดียนนี้ครับยังไม่ได้ทำการล้างสงความศัตริไ์เลยนะครับแต่ก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านดูสิครับเนี่ย ตัวลงซื้อก็ชัดเจนบรมบุลูรุพงศ์ท่านก็ชัดเจนนะครับเราบน่นนนครับว่าเรียนนี้จะเป็นปีปศออะไรจํานวนการผลิตยอยู่ที่เท่าไหร่ติด U10 หนือ10ันดับที่หายากหรือไม่และที่สําคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสําหรับ U14 นั้นหายากมากครับตัวันนี้แทบจะไม่มีเลยครับถ้าท่านจะซื้อจริง U14 นะครับรับรองเลยหรือว่าแพงหูขี่แน่นอนครับมันมีขายอยู่ด้ยๆครับแต่ว่าเราจะ ก้าซื้อหรือเปล่าครับมันแพงมากเลยนะครับท่านถ้าเราคิดจะมาซื้อแล้วเก็บใบแล้วก็ถ้าไม่รักจริงๆคงไม่กล้าที่จะซื้อหรอกนะครับแต่พอหาเจออยู่นะครับสําหรับอยู่ในระบบบุญเวียนพอมีเยอะอยู่นะครับสําหรับปีพศนี้นะครับพอหาเก็บได้อยู่แต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้สิครับกองกระสานยกเลือกการใช้ของเหรียญหล่อเก้าแล้วนั่นแหละครับมันจะไม่มีครับท่านจะหาไม่เจอแน่นอนครับเรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับชิวเปอร์ดิเกิลอยู่ด้านนอกครับ หรือว่าสีเงินนั่นแหละครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปซะครับเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ทำกรนหลังครับท่านมันก็เลยออกสภาพแบบนี้ครับแต่ก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับภูมิพลอนุลจริตอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก่อรัชการที่เก้าครับท่านยุทธการที่เก่าชัดเจนนะครับตัวหนังสือครับสวยงามมากนะครับเนี่ยแบบนี้จะหาเจอได้ง่ายครับยากมากเลยนะครับที่จะสวยงามแบบนี้บรูมบรูองท่านดูสิครับนีคมชัดเจ๋ะมากครับ ไม่มีการสึกล้ออะไรมากมายครับทีนี้รอยจีดข่วนนิดๆหน่อยๆตามภาษาของลิ้นที่ผานใช้ไดยนะครับท่านดูสิครับเนี่ยจากข้างล่างเลยขึ้นมาเบื้องหน้าพงท่านเสียนพงท่านเราได้ลงมาข้างหลังนี้ครับสวยงามมากนะครับแบบนี้หายากพอสมควรครับส่วนรอยบุบบุบปี้ปีนั้นดูสิครับนี่ขอบเดี่ยมนี้ครับขอบวงมือนี้ก็มีอยู่นะครับจุดสองสามจุดอย่างนี้ประมาณนี้ครับมันมีอยู่แค่นี้ครับไม่มากใหม่อะไรนะครับมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับนี่ขอบเฟืองชัดเจ๋วนะครับเนี่ยคมชัดเจ๋ะมากครับขอบเฟืองสลับเรียบเนี่ย ของเรี้ยญสิบาทจะสั้นกว่าเลียญสองบาทเยอะนะครับท่านสังเกตดูแล้วก็เปรียบเทียบดูก็ได้ครับดอยบุบรอบีิ่ก็มีครับในตรงขอบมุมน่ครับแต่ตรงกลางไม่ค่อยมีกันหรอกนะครับดูสิครับหมุนไปรอบๆแล้วรอบแล้วครับเนี่ยรอบแล้วไม่เห็นมีเลยครับรอยบุบรอยวิ่งตรงกลางไม่มีเลยนะครับมีเฉพาะขอบเดี่ยมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองครับไม่เห็นร่างใหม่อะไรเลยครับเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่าเป็นปีประสอเลยครับนี่ครับประเทศไทยครับ อักษรเบลสามตัวชี้กันอยู่ตัวที่สี่หาออกมาดีเนินนะครับท่านสำหรับอักษรเบลนี้ทำกันมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำๆดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านโอ้โหเหรียญปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสีน่บรรดาที่หายากนะครับท่นา,านเพราะดูท้าทายจะผลิตเยอะพอสมควรครับส่วนตรงกลางนี้คือวัดไอรุนราชวิลา,าลามครับเนี่ยวัดไอรุนนะครับ ด้ดวลาล้านนะครับเนี่ยตอนใหม่นี้คือแม่น้าเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอลิบินครับสังเกตตรงนี้ครับนี่ครับถ้าเป็นพละเสียนใหญ่แล้วก็ตรงนี้จะไม่มีแนวกั้นแบบนี้นะครับท่านจะเป็นเรียบไปหมดเลยนั่นแหละคือตอนแม่น้ำเจ้าพระยาจะไม่หลน่นไม่หลน่นจะลน้นมิล้นแหล่อย,อยู่ที่ตรงนี้แหละครับอยู่ที่ถ้าเป็นอร์เซียนเล็กอร์เซียนใหญ่นะครับอร์เซีย์เล็กไม่มีหรอกนะครับท่าน สำหรับปีพศสอ3 7นารอบเจ็ดนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มมตรน้นำหนักแปจกรัมนะครับท่านจำนวนการผลริตเลยครับอยู่ที่150 5, 9, 8, 8, 8, ่งร้ยล้านห้าแสนเหรเรียญนะครับท่านโอ้โหครับเยอะทีเดียวครับท่านหนึ่งร้อยห้ล้านห้าแสนเหรเรียญนะครับท่านในระดับยูนิีันเขาอยู่ที่เหรียญละหนึบาทครับท่านหนึ100บาทนะครับ สุดเด่นที่ผ่านกันใช้นั้นตกอยู่ที่เรียนละสามสิบถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับ